แต่ว่าตลอดสามปีที่ที่อยู่กับน้องเขาก็ ก็ดีครับ happy
เขาทำให้เราพูดเก่งขึ้นไหมคะ
เขาทำให้เราพูดเก่งขึ้นด้วยครับแล้ววุ่นวายมากขึ้นด้วยครับ
แต่หนูจะบอกว่าจริงๆเขาเป็นคนพูดเก่งอยู่แล้ว
อืม
แต่ว่าอยู่หน้ากล้องเขาไม่แค่ไม่พูด
อ่า
ทุกคนรู้
เขาไม่ถนัดหรือในการทำรายการ YouTube ด้วยกันคือมันมันทำให้เห็นอีกมุมหนึ่งของกันและกันมากขึ้นไหมคะในการทำงานด้วยกัน ยังไงล่ะ
คือคือจริงๆอะครับตอนเริ่มทำเนี่ย
ยังไง
เอ่อผมคิดนะว่า ทำดีไหมแต่แต่สุดท้ายอะก็มีความรู้สึกว่า
อืม
ก็เพื่อตอนตอนที่เราอายุเยอะครับตอนที่แก่ขึ้นเนี่ยเราจะได้มาดู แล้วลูกลูกเราจะได้มาเห็น
อืม
แบบนี้ครับ
พูดว่า ลูกเรา
ลูกเรา
อันนี้เขาคิดไปแบบมองการไกล
อ่ะอันนี้อันนี้อันนี้ในใน part ของเขาอ่า
ข้าม step ไปนิดนึงโอเค
อ่า
โอเคก็คือคือคือผมผมคิด
อ่ะคุณพีทอย่าอย่าเข้านี้ค่ะ
โอเคไม่เคยมีการสัมภาษณ์อะไรที่ดูเขินอายกันขนาดนี้มาก่อน
ก็ก็จริงๆผมคิดว่าตอนตอนที่เราอายุเยอะเนี่ยเราจะได้มาดูว่าเราเราทำอะไรอย่างเงี้ยครับเรา ก็เลยตัดสินใจทำนะคือจริงๆไม่ได้คาดหวังอะไรตอนเริ่มทำเยอะแต่ว่า พอทำแล้วเนี่ย อ่ะคนชอบคนชอบก็
step ไว้แหละว่าเราจะสร้างอนาคตสร้างครอบครัวร่วมกันกับแก้มบุ๋ม
ก็ก็มีวางแผนไว้บ้างครับ
อืม
มีวางแผนไว้บ้าง
แผนที่หนูไม่ได้รู้อะไรเลยนะ
อืม
เหมือนเดิม
อ่ะจริงๆเคยคุยกันไหมคะเรื่องแผนแต่งงาน
หนูพูดให้เลยว่าไม่เคยค่ะ
มันมันต้องเซอร์ไพรส์ครับ
จริงๆ
นี่ไงเป็นการที่ยืนยันเราเขาว่าเขาอยากสร้างครอบครัวกับเราใน
พ่อพี่พีก็พูดแบบนี้แหละเดี๋ยวไปเล่าให้พ่อฟังก่อนนะ
กล้าออกกล้องทำไมตอนนี้พี่พีทถึงยอมทำ YouTube กับพี่บุ๋มคะ
จริงๆอ่ะเราทำเนี่ย เราจะได้กลับมาดูมันเหมือนไดอารี่ของเราอ่ะเราจะได้กลับมาดูตอนที่เราอายุเยอะขึ้นแล้วถ้ามีลูกหรืออะไรเงี้ยลูกก็จะได้
ลูกมีแล้วอย่าไปพูดนะ
พี่พีทวางแผนชีวิตคู่ไว้ไหมว่าจะแต่งงานตอนไหนมีลูกกี่คน
ก่อนจะไปถึงตรงนั้นเราต้องบอกว่าจากที่อยู่ก่อนเนาะต้องเริ่มจากบ้านอะไรเงี้ยก็มีคุยกันไปแล้วล่ะ
ลูกมีสี่คนลูกมีสี่คน
ไม่
สี่
เต็มที่สองคน โอเค
อะไรที่ทำให้รู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้คือแม่ของลูกเรา
ผมว่าอย่างที่บอกอะเราเราแทบไม่เคยทะเลาะกันเลยเนาะทีเนี้ย
ใช่
มันอยู่ด้วยกันแล้วมันรู้สึกว่ามันพอดีครับ มันไม่ได้เยอะไปน้อยไปอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นคนที่ ผมรู้สึกว่าผมอยู่ด้วยได้อะ ได้ได้ไปตลอดอย่างนี้ดีกว่า
แก้มบุ๋มทำอะไรให้คุณพีทประทับใจที่สุด
ไม่สร้างปัญหามั้งไม่สร้างปัญหามั้ง
เขาไม่เคยเอาเรื่องเวลาหรือเรื่องที่อะไรที่เป็นภาระหน้าที่ที่ผมต้องทำอะมาเป็นปัญหาที่ทำให้เกิดการทะเลาะฮะผมว่าเป็นเรื่องที่ดีที่สุดเลยที่ทำให้เราอยู่ด้วยกัน
พาณิชย์ค่ะ สวัสดีค่ะคุณพีทแต่จะรู้จักเขาในนามของพี่พีท
สวัสดีครับ
<laughs> พูดถึง
ที่จำได้เริ่มเยอะแล้วเอาอย่างนี้ดีกว่าครับผมเข้าใจว่าคือช่วงหลังอะต้องเล่าว่าผมไปทำ YouTube กับแฟนเนาะก็คุณแก้มบุ๋มครับก็
เข้าใจว่าทำแล้ว คือคนก็ชื่นชอบอะฮะแล้วเขาก็เลยจำได้ครับ
แล้วความรู้สึกเราเปลี่ยนไปไหมคะ เหมือนแบบเมื่อสมสมัยก่อนเราก็เป็นแค่แบบพีทคนหนึ่งแล้วณวันนี้กลายเป็นว่าเราเป็นแบบพี่พีทไปแล้วเนี่ย
ผมว่า ผมว่ามันมันเป็นประสบการณ์ที่แปลกดีครับต้องว่าอย่างนี้คือจริงๆอ่ะเรื่องทำ YouTube ไม่ได้อยู่ในแผนปีนี้นะครับคือผมมาเป็นคนที่เวลาจะทำอะไรในหนึ่งปีเนี่ยผมจะวางแผนในต้นปีเลยว่าปีนี้ต้องทำอะไรให้จบหรือสำเร็จบ้างเนาะแต่ YouTube มันมันเป็นอะไรที่เข้ามาโดยบังเอิญครับ
ค่ะ
แล้วพอทำปุ๊บเนี่ย พอเรามีคนชอบให้ทำเราก็ต้องทำต่อเนื่องผมคิดว่ามันกลายเป็นงานเสริมอีกอย่างหนึ่งที่ต้องทำเลยตอนนี้ครับ
สรุปว่าตอนแรกทำเล่นๆ
ใช่ครับ
กลายเป็นตอนนี้กลายเป็นอีกหนึ่งงานไปเลย
ใช่ที่ต้องทำแล้วก็คือปกติเนี่ยผมก็ทำงานแทบทุกวันเนาะเราก็มีวันวีคเอนที่หยุดบ้างตอนเนี้ยในทุกๆวันหยุดต้องเอาไปถ่าย YouTube ครับ
ใครบังคับเราหรือเปล่าคะ
จริงๆก็พยายาม support น้องครับก็คือน้องน้องบุ๋มเนาะเพราะว่า ผมเห็นเขาทำช่องอะไรเงี้ยอะไรที่เรา support ได้เราก็พยายาม support เขาประมาณนั้นมากกว่า
นั่นหมายความว่าถึงแม้ว่างานของตัวเองต้องทำอยู่แล้วจันทร์ถึงศุกร์แต่เสาร์อาทิตย์ถ้าน้องต้องการให้ support เราก็พร้อม support
ใช่แล้วตอนนี้ก็คือกลายเป็น support ทุกอาทิตย์นะครับเพราะต้องถ่ายทุกอาทิตย์แต่ผมว่ามันเป็นเรื่องดีอย่างหนึ่งครับก็คือเราได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันมากขึ้นจริงๆเพราะว่าปกติเนี่ยเสาร์อาทิตย์ผมก็จะเก็บไว้พักผ่อนวันหนึ่งแหละ คือไม่หยุดวันเสาร์ก็หยุดวันอาทิตย์เนาะอยู่บ้านพักผ่อนอย่างเงี้ยครับตอนนี้ไปไปมาคือเจอกันทุกอาทิตย์เลยครับ
ค่ะ
เจอกันทุกวันที่เป็นวันเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยผมว่ามันก็ดีมันก็เป็น มันก็เป็นเวลาดีๆที่ได้ใช้ร่วมกันนะครับ